สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิป แนวทางของนิเคอิ วีไอ พี เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีหกหกนะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ ตัวเด่นสามกับหกแปดกับหนึ่ง สามศูนย์สามหนึ่ง สามสาม สามหก สามเก้า หกศูนย์หกหนึ่ง หกสาม หกแปด หกเก้า สามหกศูนย์ แปดหนึ่งห้า สามแปดหนึ่ง สามหกแปด จับคู่ก็สามหกหกสาม แปดหนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งหกหกหนึ่ง แปดหกหกแปดนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่ายหนึ่งกับสี่ สามกับหก หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม หนึ่งสี่หนึ่งหก หนึ่งเก้า สี่ศูนย์สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เก้า ศูนย์สามหนึ่ง สี่หนึ่งสาม สามหกสี่ หนึ่งสามหก จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สามหกหกสาม สี่หกหกสี่เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ แต่ละแนวทางเนาะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายเด้อ สามหกหนึ่งมาเหมือนกันนะคะ ต่างกันแค่สี่กับแปดเนาะ ก็หกสี่แปดเด้อ หรือจะหนึ่งสี่แปดก็ได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ